สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้ตีก็ อ่ายังอยู่ที่ ศรีราชาเหมือนเดิมนะคะก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดชลบุรีนะคะตอนนี้ก็เดินทางมุ่งหน้าไปสู่พัทยานะคะไปมุ่งหน้าไปสู่พัทยาพัทยาก็เป็นเมืองหนึ่งนะคะที่ขึ้นอยู่กับอำเภอ บางละมุงนะคะจังหวัด ชลบุรีนะคะก็เป็นอำเภอหนึ่งที่มีความเจริญมากๆเลยนะคะ พัทยานะคะ อันนี้สงสัยรถจะเสียนะคะรถเสีย <laughs> รถเสียหรือว่ารถห้างนะคะถ้าเป็นคำพูดที่ว่าถ้าเป็นภาษาบ้านตีนะคะว่ารถเสียนี้ก็คือรถไม่หารถไม่เห็นนะคะ ถ้าเป็นรถห้างหรือว่าเขาจะหมายความว่าเป็นรถเป๋รถเพหรือว่ารถ ที่ มีการผุพังนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงพัทยานะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงพัทยา ยังน่าจะยังอยู่แถวศรีราชานะคะนะคะ ก็เขียนว่า ตรงไปนะระยองพัทยานะคะ แล้วก็ทาง จุดนี้ก็มีความเจริญมากๆเลยนะคะทางไปเนี่ยค่ะขนาดทางไปนะคะยังดูตึกนะคะดูตึกแถวตึกอะไร อ่ามีทั้งห้าง นะคะห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตึกสูงๆเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็น อพาเป็น น่าจะเป็นโรงแรมมั้งคะเนี่ย นะคะแล้วก็มีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน นะคะตีก็ไปตามป้ายเนี่ยค่ะอ่านป้ายพัทยาระยองตรงไปนะคะ ก็ไปตามป้ายนี่เลยนะคะ บรรยากาศทางค่ะตามถนนหนทางนะคะข้างหน้าตึกสูงมากเลยค่ะข้างหน้าน่าจะเป็นโรงแรมนะคะประมาณนี้นะคะ นะคะเบื้องซ้ายมือขวามือก็เป็นอะไรเนี่ยขวามือก็ซื้อภาษาอังกฤษตีอ่านไม่ออกหรอกนะคะ นะคะพัทยาระยองตรงไปนะคะอันนี้จะเป็นทางต่างระดับนะคะ ตรงนี้ ข้างล่างก็เป็นอีกข้างนึงก็เป็นสองเลนข้างบนก็สองเลนก็เป็นสี่เลนถนนเส้นนี้ก็ประมาณแปดเลนนะคะบางจุดก็หกเลนบางจุดก็แปดเลนนะคะ นะคะ สองเลน สามเลนนะคะตรงข้างบนนี้สามเลนโอ้โหวิวข้างบนสวยมากเลยค่ะ นะคะอันนั้นน่าจะเป็นห้างนะคะห้างอะไรเนาะ มา มาริมาริมาหรือเปล่าตรงนี้รถติด เลยนะคะตรงนี้น่าจะติดไฟแดงนะคะโอ้โหเขียนว่าอะไรเนี่ยกัสเอ่อ นี่น่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่านะคะเป็น ตึกสูงมากๆเลยนะคะประมาณสักห้าสิบหกสิบชั้นได้มั้งคะนั่นน่ะ สูงมากๆเลยค่ะ นะคะ อันนั้นก็เป็นต่างต่างระดับนะขนาดตรงนี้นะคะข้างล่างซีกนี้ก็ อ่าถนนเส้นนี้ก็ตรงไปเหมือนกันนะคะตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่นะ สี่เลนข้างบนอีกสองหรือสามเลนก็ประมาณหกเลนเจ็ดเลนนะคะข้างหนึ่งนะคะรวมทั้งหมดก็ประมาณสิบสองหรือสิบสี่เลนนะคะถนนตรงนี้นะคะ ก็ถนนต่างระดับข้างบนก็นะคะเพื่อกันไม่ให้ติดไฟแดงนะคะ นะคะ อยู่ข้างหน้ามีภูเขาด้วยนะคะ อยู่ข้างหน้า สวยมากๆเลยนะคะถ้าขึ้นข้างบนได้นี่สวยมากๆเลยนะคะวิวตรงนี้นะคะ นะคะน่าจะเป็นตึกด้วยนะคะตึกจะมีตึกเป็นแถวเป็นแถวไปแล้วข้างไปถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะคะข้างในอันถ่ายไปข้างในอีกนะคะรีวิวไปข้างในน่ะ เราก็จะเห็นตึกเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ หรือว่าเป็นบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องแถวนี้นะคะเขียนไว้นะ แหลมฉบังเจ็ดกิโลนะคะพัทยายี่สิบเจ็ดโอ้ตีอีกยี่สิบเจ็ดกิโลถึงพัทยานะคะ อันนี้ก็น่าจะอยู่เขตเข้าถึงทางเข้าพัทยาแล้วละมั้งคะเนี่ยตีว่าประมาณนี้นะคะน่าจะถึงพัทยาแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นถึงตัวเมืองพัทยานะคะโอ้โหตึกนี้สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห นะคะ เนี่ย มันก็จะมีหลายอย่างนะคะมีหลายร้านนะคะมีทั้ง นะคะอันนี้เราจะเข้าก้าวเข้าสู่ ทางเพิ่นเรียกว่าทางอะไรเนาะ <laughs> นะคะมีภูเขาแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นธรรมชาตินะคะตรงนี้นะคะ นะคะก่อนจะเข้าสู่พัทยา นะคะ ตรงนี้จะเป็นภูเขาแล้วก็ทางก็ลาดชันด้วยนะคะตรงนี้นะคะ อืม โอ้ภูเขาสวยมากเลยค่ะตรงนี้นะคะถนนก็สะดวกสบายนะคะถนนกว้างมากเลยหนึ่งสองสามสี่นะคะ สี่เลนกับเลนเออน่าจะเป็นเลนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ นะคะ เขียนว่าอะไรเนี่ย พัทยาตรงไปนะคะแหลมฉบังนะคะแหลมฉบังก็ตรงไปเหมือนกันนะคะ อีกอันนึงตีอ่านไม่ทันนะคะ อันนี้จะเป็นรถอ่ารถแก่ของหรือว่ารถรถหนักนะคะจะค่อยไปนะคะรถหนักนะคะ จะจะจะใส่เกียร์ต่ำๆไว้นะคะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังลงเขานะคะตอนนี้นะคะถนนตรงนี้จะเป็นสองระดับนะคะข้างบนก็จะเป็นทางไปนะคะนี่ค่ะคนป้ายแต่ละป้ายนะคะบางป้ายตีก็อ่านกว่าตีจะอ่านออกแต่ละคำนะคะ กว่าตีจะอ่านออกแต่ละคำตีต้องถ้าไม่หยุดป้ายถ้าไม่หยุดรถอ่านนี่ตีอ่านไม่ออกเลยนะคะ นะคะอะไรก็อะไรเก็บหรือว่าอะไรเนี่ยตีก็อ่านไม่ออกนะคะ โอ้โหข้างหน้าสวยมากเลยค่ะถนนนะคะตอนนี้ก็ก็จะเป็นถนนต่างระดับเหมือนกันนะคะ มาถึงจุดนี้ถนนต่างระดับเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ารถเยอะนะคะสวยมากเลยค่ะดูดูไฟส่องสว่างนะคะสองสองข้างทางเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างก็มีอีกนะคะ ตรงนี้โอ้โหถนนตรงนี้สูงเท่ากับหลังคาบ้านเลยนะคะตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะขึ้นมาข้างบนจะสวยมากเลยค่ะเก็บกับบรรยากาศ ข้างทางด้วยนะคะ นะคะตึกนี่จะเป็นตึกคู่ตึกแฝดนะคะ ตึกแฝดนะคะ น่าน่าจะเป็นโรงแรมมั้งคะตรงนี้น่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าเป็น สถานที่ราชการบางอย่างต่างๆนะคะโอ้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะแถมข้างหลังเป็นภูเขาด้วยโอ้วิวดีมากเลยนะคะตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็มาถึงน่าจะถึงแล้วนะคะพัทยานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะถึงพัทยาแล้ว นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก จะหกโมงแล้วนะคะตะเวนตะวัน <laughs> ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วพระอาทิตย์หรือว่ากับพระอาทิตย์ก็ได้นะคะพัทยายี่สิบสองกิโลระยองหกสิบแปดนะคะ นะคะ นะคะเดี๋ยวตีจะขึ้นสะพานลอยเก็บกับบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อันนี้เห็นสะพานลอยแล้วนะคะเห็นสะพานลอยไม่ได้นะเห็นเห็น ก็เราเห็นเขียนว่าพัทยาอยู่พื้นถนนนะคะน่าจะถึงพัทยาจริงๆแล้วนะคะข้างหน้าจะเป็นถนนต่างระดับนะคะข้างหน้านะคะโอ้ตัวนี้จะมีเสาลายๆแดงๆด้วยนะคะ นะคะ อย่างนี้จะเป็นถนนต่างระดับ ประมาณสองกิโลหรือเปล่าคะคนเขียนป้ายใส่แดงๆแล้วไม่เห็นเลขสองเนี่ยค่ะว่าพัทยานะคะ น่าจะถึงเขตพัทยาเขาเขตพัทยาแล้วนะคะ นะคะโอ้โหแถวนี้สวยมากเลยค่ะตรงนี้นะคะมันจะเป็นน่าจะเป็นตลาดนะคะข้างล่างนะคะ ค่ะโอ้โหโอ้โห อะไรอันนั้นมีแต่เสาเยอะแยะเลยค่ะ เพิ่งกำลังทำอะไรกันนะอันนั้นอ่ะ เป็นโรงงานหรือเปล่าคะตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นโรงงานนะคะเสาเยอะเลยค่ะ ก็ดูก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะก็ตีก็เก็บกำบรรยากาศมาฝากนี้แล้วค่ะก็ตอนตอนนี้ก็น่าจะถึงพัทยาแล้วล่ะค่ะนะคะโอ้โหตึกนะคะตึกเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่เขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้ยตีอ่านไม่ออกนะคะ โอ้โหขึ้นมาข้างบนนี่สวยมากๆเลยค่ะ นะคะ โอ้ตึกเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวอยู่เลยนะคะเจริญมากๆเลยนะคะแถวนี้นะคะ นะคะ ผสมแล้วที่เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากมาเห็นนะคะพัทยาใครๆก็อยากมาเห็นอยากจะมาสัมผัสความสวยสดงดงามนะคะความ เจริญนะคะ เพราะว่า เท่าที่ตีได้ศึกษามาก็พัทยาเป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะฝนตกลงปล่อยๆนะคะเป็นเม็ดน้อยๆเป็นไอฝนนะคะเป็นไอฝนนะคะตรงนี้นะคะ โอ้ฝนตกนะคะ นะคะตอนนี้ตีก็แข่งฝนอยู่นะคะ นะคะก็ต้องหาที่พักแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะคะหกโมงกว่าแล้วต้องหาที่พักแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าว่าจะไปเก็บกำบรรยากาศนะคะที่หาดพัทยาตอนยามเย็นนี้ไม่น่าจะได้แล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกด้วยนะคะต้องหาที่พักเดี๋ยวไปหาห้องเช่าหรือว่าที่พักบ้านพักหรือว่าโรงแรมสักที่นะคะ นะคะอันนี้น่าจะเป็นทางต่างระดับนะคะนะคะ โอ้โหรถติดยาวเลยนะคะข้างหน้าข้างหน้าเป็นรถติดยาวเลยรถเยอะมากเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาคนเลิกงานด้วยนะคะเพราะว่าช่วงห้าหกโมงนี่อ่าคนเลิกงานกันนะคะนะคะแถวนี้ก็เป็นเขตอุตสาหกรรมเหมือนกันนะคะบางบางจุดนะคะบางเดี๋ยวข้างหน้ามีสะพานลอยนะคะเดี๋ยวตีจะขึ้นสะพานลอยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะมีรถโอ้รถน้ำมันรถใหญ่รถเล็กมีเต็มไปหมดเลยนะคะนะคะรถติดยาวเลยค่ะต้องรอนะคะโอ้โหซิกแซกไปได้ด้วยนะคะนะคะตอนนี้ตีก็อยู่ข้างบนสะพานลอยนะคะตอนนี้นะคะนะคะตอนนี้อันนี้ก็มืดก็ค่ำก็ประมาณนี้แล้วค่ะหกโมงกว่าๆแล้วนะคะตีก็ต้องไปหาที่พักนะคะนี่ค่ะถนนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณสิบเลนนะคะประมาณสิบเลนข้างละห้าเลนนะคะนะคะตรงแถวหน้าแถวนี้น่าจะเป็นตลาดนะคะเป็นตลาดหรือว่าห้างหรือเปล่านะคะเนี่ยอาที่ว่าสีเขียวๆสีเขียวเหลืองๆผสมกันน่าจะเป็นห้างนะคะอันนั้นน่าจะเป็นอ่าโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะอันนี้จะเป็นห้างอะไรเนี่ยโอ้ยจีอ่านไม่ออกหรอกนะคะใช่ห้างหรือเปล่าคะเนี่ยนะคะมันจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะตรงนู้นจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะนะคะตรงนี้หลายเลนมากเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเลนนะคะถนนตรงนี้สวยมากเลยค่ะนะคะเจริญมากๆเลยนะคะแถวนี้นะคะนะคะรถโอ้โหรถจอดเต็มเลยนะคะตรงนี้นะคะน่าจะเป็นห้างนะคะตรงนี้นะคะบรรยากาศฝนก็ปล่อยๆแบบนี้แล้วค่ะอันนั้นมีเสาสัญญาณด้วยนะคะเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์หรือเปล่านะคะฝนตกนะคะต้องหาที่พักค่ะนะคะฝนตกปล่อยๆนะคะรถเยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะรถอ่ะเพราะว่าช่วงคนเลิกงานด้วยนะคะนะคะมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยค่ะ ก็มาถึงจุดนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ